ข้าวคันแรก แถวแถวโซนประโคนชัยนะครับผม นะตรงข้ามกับ ไฟฟ้าครับ โอ้ลงครับ ข้าวไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวกอขอหรือเปล่าเนี่ย ข้าวสุกแล้วครับ นี่คือรถเกี่ยวข้าวครับ จัดไปครับเต็มเต็มเฟรมแบบนี้ โอ้สวยครับดู ข้าวครับ นี่รถคันนี้น่าจะเคยถ่ายแถวแถวไหนเนี่ยโคกกลางครับมาจากโคกกลางครับ โคนชัยครับอยู่ใกล้กัน นะดูไปเรื่อยๆครับผม กับรถเกี่ยวข้าวคันแรกของผมครับ คลิปแรกแห่งปี เดี๋ยวก็คงน่าจะทยอยมาเรื่อยครับข้าวเริ่มสุกแล้ว โอ้ข้าวติดครับ นกก็เยอะครับนกแตงแซวครับมันมากินแบบแมลง นำมาฝากนะครับผม เป็นคลิปสั้นๆครับขับรถผ่านมาเจอพอดีครับเนี่ย ถ้าใครทราบ ของค่ายไหนก็บอกผมด้วยนะครับนี่ ด้านบนมีโลโก้ครับ BPK ครับ เกี่ยวไปก็หลบต้นไม้ไปด้วยครับ ฤดูกาล เก็บเกี่ยวครับนี่เกี่ยวข้าวครับ มาแล้วเริ่มแล้ว ดูนี่ครับให้ดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ นี่คือเครื่องยนต์ด้านหลัง โอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ